มาดูสวดิเรกอดีตสวดิเรกฤทธิ์นะคะบอกเรื่องชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย
อ่า
คือจะแยกแยะได้ว่าใครเป็นค้านจริงหรือไม่ถ้านายกรัฐมนตรีตอบไม่ได้สามข้อนี้รัฐบาลก็อยู่ไม่ได้สามข้อนี้คืออะไรเป็นถึงนายกรัฐมนตรีไม่สนใจสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องส่งเวชระเบียนและหลักฐานอื่นๆให้แพทยสภาและปปชอ่ะจริงจริงเป็นนายกแต่ไม่สั่ง
อืม อืม
กรณีรัฐมนตรียุติธรรมทวีถูกกล่าวหาว่าปฏิบัติหน้าที่ไม่ชอบเอื้อประโยชน์ให้สิทธิพิเศษนักโทษ ได้ลงตรวจสอบความถูกผิดด้วยตัวเองไหมไม่นะพี่
อืม
เป็นคนในครอบครัวเหตุใดไม่แสดงความสุจริตออกมายืนยันความจริงเกี่ยวกับอาการป่วยขั้นวิกฤตของผู้ต้องสงสัยล่ะคือเป็นถึงลูกสาวอ่ะ
อืม อ่า
ก็ออกมาบอกดีหรือ
แล้วตัวเองก็ก็ไปเยี่ยมด้วยนะ
หรือบอกไม่ได้ก็ให้พี่เอมาบอกพี่โอ๊คออกมาพูดสิ
อ่า
สำหรับร่างแก้ไขมาตราสองห้าหกให้มีหมวดใหม่ยกเลิกฉบับปัจจุบันและเขียนใหม่ทั้งฉบับนั้นขอเพียงสภาบรรจุวาระและได้ประชุมตามวาระสสสวก็ทำผิดรัฐธรรมนูญกันทั้งสภาโอกาสต้องโทษทางอาญาแล้วอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเอาเรื่องชั้นสิบสี่ก่อน ท่านอดีตสวดิเรกเลยพูดถูกว่าหนึ่งคุณเป็นนายก
อืม
คุณต้องอำนวยละปปชขอไปโรงพยาบาลตำรวจไม่ให้เนี่ย
อืม
แพทยสภาขอไปเนี่ยให้เขาไปสี่แผ่นเนี่ยท่านเป็นนายกท่านต้องอำนวยความสะดวกเขาแล้วนะ
อืม
สองคุณทวีต้องไปทำให้ให้ความจริงปรากฏสามในฐานะลูกสาวก็ออกมาพูดสิ
อ่า
ว่าพ่อป่วยหนักจริงๆเออหรือว่าไม่ให้พี่เอมพูดหรือให้พี่โอ๊คพูดสิพี่น้องยังมีอยู่ไม่ได้ตายหายจากใช่ไหมล่ะ อืมอันนี้อันนี้พูดถูก